มาแล้วค่ะกับ The New BMW M2 นะคะ LCI โฉมใหม่ล่าสุดปี 2025 นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวนะคะที่ Park Hyatt Bangkok ค่ะ เปิดตัวนะคะที่ราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard ที่ 6,649,000 บาทค่ะ ซึ่งมาในรุ่นของเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็แบบเกียร์ manual ค่ะ แล้วก็ยังมีสิทธิพิเศษนะคะที่สามารถซื้อแพ็กเกจนะคะ เพิ่มเป็น M Racetrack ค่ะ เพิ่มอีก 700,000 บาทค่ะ ก็ได้เพิ่มเป็นเบาะคาร์บอนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ M Power Package นะคะ ที่สามารถปรับจูนนะคะ การขับให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งจากเดิมนะคะ เราจะขับนะคะ ความเร็วได้อยู่ที่ 250 ใช่ไหมคะ แต่ในรุ่นพิเศษนะคะ M Racetrack เนี่ยจะสามารถขับนะคะ เพิ่มความเร็วได้สูงถึง 285 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ แล้วเดี๋ยวตามปุ้ยไปดูนะคะ ว่าจะมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่เพิ่มขึ้นมาบ้าง ตามมาเลยค่ะ
One of the 103. 103 L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. He looked like a good
รูปลักษณ์ดีไซน์ภายนอกของ The New M2 นะคะ ตรงด้านนี้ก็จะเหมือนรุ่น M2 ก่อนหน้านี้นะคะ ที่จะแตกต่างกันนะคะ ก็จะมีบริเวณตรงกระจังด้านหน้าค่ะ ที่เป็นโลโก้ตรงนี้ค่ะ สัญลักษณ์ M2 นะคะ ที่จะเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ จะเป็นสีเงินนะคะอันนี้ก็จะมีแถบสี M ค่ะ แต่ชุดแต่งนะคะก็ยังเป็นชุดแต่ง M นะคะ ซึ่งด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำค่ะสำหรับโคมไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโคมไฟรมดำนะคะ M Light Shadow Line ค่ะ ที่ทำให้ตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ แล้วก็ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะคะ High Beam Assist เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนเหมือนเดิมค่ะ The New BMW M2 นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ เทคโนโลยี M Twin Power Turbo นะคะ ขนาด 3.0 ลิตร ที่สามารถทำกำลังแรงม้าได้สูงถึง 480 แรงม้า ที่แรงบิด 600 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็สามารถทำความเร็วนะคะ จาก 0 ถึง 100 เพียงแค่ 4 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 10.4 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ล้ออลอย M ขนาด 19 นิ้วนะคะ ลาย double spoke ค่ะ ซึ่งตัวสีล้อนะคะจะมีด้วยกัน 2 สีค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นสี Bi-Color Wheels นะคะ ที่จะเป็นสีเงินนะคะ สลับกับสีดำอีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็น Black Wheels นะคะ ก็จะเป็นบล็อกสีดำค่ะ แต่ขนาด 19 นิ้วเท่ากันนะคะ แล้วก็มีคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นคาลิเปอร์เบรกเฉพาะรถ M เท่านั้นค่ะสำหรับตัวยางนะคะก็จะเป็นยางเรเดียลค่ะ ซึ่งยางคู่หน้าแล้วก็คู่หลังมีขนาดไม่เท่ากันเป็นแบบ mix tire เพื่อให้การทรงตัวแล้วก็การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ กระจกมองข้างดีไซน์ M นะคะ แล้วก็หลังคาเป็น M Carbon ค่ะ ซึ่งจะมีน้ำหนักที่เบากว่ารถปกตินะคะ รวมทั้งดีไซน์นะคะ จะเป็นสไตล์สปอร์ตคูเป้ทำให้ตัวหลังคาลาดลงทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ trim การตกแต่งบริเวณขอบกระจกค่ะด้วยวัสดุสีดำเงา black high gloss ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ไฟท้ายรมดำนะคะ รับกับสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ diffuser นะคะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็จะมีแผงไฟนะคะทับทิมนะคะ ที่ด้านท้ายทั้งสองฝั่งเลยค่ะ รวมทั้งปลายท่อนะคะ จะเป็นปลายท่อคู่สีดำค่ะทำให้ตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้น และเมื่อเปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นมานะคะ จะทำให้เราได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถนะคะ อยู่ที่ 390 ลิตรค่ะ แต่ถ้าหากไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถพับปรับเบาะนะคะ ที่นั่งแถวตอนที่ 2 ค่ะ เป็นแบบ 40 20 40 นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยทางด้านหลังได้ด้วยค่ะและเมื่อเปิดประตูออกมานะคะ จะเห็นได้ว่ากระจกค่ะ ก็จะเป็นแบบไร้ขอบนะคะ frameless ค่ะทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ที่บริเวณแผงประตูนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีลวดลายนะคะ ที่บุภายในตัวแผงประตูนะคะทำให้ตัวนี้ดูพิเศษมากกว่ารุ่นอื่นนะคะ แล้วก็จะมีแถบสีฟ้าน้ำเงินแดงนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์โลโก้ M ที่แผงประตูทางด้านข้างด้วยค่ะ Safety Belt ดีไซน์ M ด้วยนะคะ และถ้าหากเราจะเข้าไปนั่งนะคะ เบาะที่นั่งทางตอนหลังค่ะ เราก็สามารถที่จะดึงนะคะ ทางด้านหลังเบาะละค่ะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ก็จะเลื่อนไปทางด้านหน้านะคะสำหรับที่นั่งทางตอนหลังนะคะ ก็จะนั่งได้2ท่านค่ะ แล้วก็จะมีช่องแอร์ทางด้านหลังนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะพับเบาะนะคะ ที่นั่งทางตอนกลางลงมาค่ะ เพื่อเอื้อมมือไปหยิบของด้านท้ายรถได้อย่างสะดวกสบายด้วยค่ะเบาะคู่หน้านะคะดีไซน์ M ค่ะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีระบบจดจำตำแหน่งเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ที่หลังเบาะนะคะ ตรงที่หมอนนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ M ที่เรืองแสงได้ค่ะ และจะเห็นได้ว่ารถคันนี้นะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะคาร์บอนค่ะ เป็น M Racetrack นะคะ ที่เพิ่มอีก 700,000 บาทนะคะทำให้ราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard อยู่ที่ 7,349,000 บาทค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ในรุ่นตัว M Racetrack นะคะ ตัวเบาะจะมีให้เลือก 3 สีค่ะนั่นคือเบาะสีดำนะคะ แล้วก็เบาะสีดำแบบ Exclusive Highline นะคะ ที่มีแถบสีแดง สีฟ้า แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสีนะคะ ก็คือเป็นเบาะสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับขอบสีแดงค่ะ The New BMW M2 นะคะ จะมีด้วยกัน 8 สีค่ะ ซึ่งสีรถคันนี้นะคะนั่นก็คือสีฟ้าค่ะ Sandwood Blue Sodic นะคะ แล้วก็จะมีสีขาวนะคะ Alpine White Solid นะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ Sao Paulo Yellow Solid ค่ะ สีแดง Fire Red Metallic Skyscraper Grey Metallic สี Brooklyn Grey Metallic Fortino Blue Metallic แล้วก็สีดำ Black Sapphire Metallic ค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ M รูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็จะมี mark สีแดงค่ะ รวมทั้งจะมี Paddle Shift นะคะ ตรงนี้เป็นสีแดงตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ รวมทั้งจะมีสัญลักษณ์โลโก้ M ทางด้านล่างของพวงมาลัย แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ด้วยค่ะ มีระบบ Driving Assist นะคะ ที่คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นการเตือนที่พวงมาลัยนะคะ หรือว่าที่ Blind Spot ไฟเตือนทางด้านข้าง รวมทั้ง City Brake Function ด้วยค่ะ ระบบ Head Up Display ก็มีด้วยนะคะ ที่ตัวรถจะสามารถส่งข้อมูลการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทางหรือว่าความเร็วรถไปยังหน้ากระจกรถเพื่อให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ หน้าจอ Curved Display รูปแบบใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System 8.5 ค่ะ ที่รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยค่ะ รวมทั้งหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบ Live Cockpit Professional ค่ะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนสี ปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ได้ตามต้องการด้วยค่ะ และสามารถปรับเปลี่ยนไฟในห้องโดยสารนะคะ Ambient Light ค่ะ ได้ถึง 9 สีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ดีไซน์นะคะของไฟ Ambient Light นะคะจะเปลี่ยนนะคะมาอยู่ที่บริเวณคอนโซลทางด้านกลางด้วยค่ะ ภายในตกแต่งดีไซน์ M ด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะนั่นคือดีไซน์ของการปรับช่องแอร์ค่ะ บริเวณคอนโซลกลางนะคะ ก็ตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ และเมื่อเปิดขึ้นมาค่ะเราสามารถที่จะนำโทรศัพท์นะคะ ไปวางที่แท่นชาร์จไฟแบบไร้สาย wireless charge ได้ด้วยค่ะ เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะแบบ M Steptronic พร้อม Drivelogic นะคะ ซึ่งมีดีไซน์การตกแต่งที่หัวเกียร์เป็นสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะ แล้วก็หุ้มหนังค่ะ ทางด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่ม P ค่ะ ที่เราสามารถกด park ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ การหน่วงของการปรับเกียร์ค่ะ แล้วก็ทางด้านข้างนะคะ ของคันเกียร์เนี่ยก็จะมีปุ่ม Start Stop นะคะ ซึ่งเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็มีปุ่ม M Mode นะคะ ก็คือปุ่มที่เราสามารถกดเลือกที่จะขับโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นบนท้องถนนแบบ road นะคะ หรือว่าเป็นแบบสปอร์ตหรือว่าจะลง track นะคะ แล้วก็รถคันนี้ค่ะสามารถที่จะทำ Launch Control ได้นะคะ ปุ่มถัดมาค่ะก็จะเป็นปุ่ม Set Up นะคะ ที่เราสามารถที่จะกดตั้งค่านะคะ ปุ่มของ Paddle Shift นะคะ ไม่ว่าจะเป็น M1 หรือว่า M2 ได้ง่าย ๆ ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นปุ่มที่สามารถสั่งการเปิดนะคะ ในส่วนของเสียงปลายท่อให้มีเสียงที่เพราะเร้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าหากมีสีเขียวนะคะ เสียงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าเราปิดนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่มีไฟขึ้นนะคะ เสียงก็จะเบาลงค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Auto Brake Hold นะคะ ช่วยพักเท้าขณะขับขี่แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ ช่วงล่างแบบ Adaptive N นะคะ ที่มาพร้อมกับเฟืองท้าย M ค่ะทำให้การขับขี่การทรงตัวที่ดียิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อเปิดบริเวณคอนโซลกลางขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นที่เก็บของค่ะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB Type C ทางด้านในด้วยค่ะ เพดานหลังคาภายในสีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน The New BMW M2 โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งถึงแม้ว่าภายนอกนะคะ ดีไซน์จะเหมือนเดิมนะคะ กับรุ่นก่อนหน้านี้ แต่ดีไซน์ภายในมีการเปลี่ยนไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของช่องแอร์นะคะ หรือว่าไฟ Ambient Light นะคะ แล้วก็รวมถึงแรงม้าค่ะกำลังเพิ่มขึ้นอีก 20 ตัวค่ะ และพิเศษสุดนะคะ สามารถที่จะซื้อแพ็กเกจเพิ่มนะคะ M Race Track นะคะ เป็นเบาะคาร์บอนได้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่จะโทร 0968236444 หรือ add ไลน์ปุ้ยค่ะ สอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมนะคะ กับปุ้ยมาได้ที่เครื่องหมายแอด PUIBMW @puibmw ค่ะ และขอฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook IG แล้วก็ TikTok ได้ที่ @BMW ปุ้ยเจ้าหญิง BMW AmornPrestige ค่ะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ตรงที่ปุ้ยเจ้าหญิง BMW AmornPrestige เท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย